ตำนานเมืองพิจิตรเรื่องราวของพญาชาละวันจระเข้ยักษ์ผู้ทรงพลังที่ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไกรทองหนุ่มผู้กล้าหาญจากนนทบุรีพญาชาละวันจระเข้ที่มีคาถาอาคมอาศัยอยู่ในถ้ำใต้น้ำที่เมืองพิจิตรมีภรรยาสองคนคือนางวิมาลาและนางเลื่อมลายวัน วันหนึ่งชาละวันออกจากถ้ำเพราะอยากกินเนื้อมนุษย์เมื่อเห็นนางตะเภาแก้วและนางตะเภาทองกำลังเล่นน้ำเกิดความเสน่หาจึงตรงเข้าไปคาบนางตะเภาทองไปยังถ้ำใต้น้ำสร้างความไม่พอใจให้ภรรยาทั้งสอง ฝ่ายเศรษฐีบิดาของนางตะเภาทองคิดว่าลูกสาวเสียชีวิตจึงป่าวประกาศให้สินบนแก่ผู้ที่ฆ่าชาละวันได้แต่ไม่มีผู้ใดทำสำเร็จ ไกรทองซึ่งเป็นชาวเมืองนนทบุรีคุมเรือไปค้าขายที่เมืองพิจิตรทราบข่าวจึงขันอาสาและสามารถปราบชาละวันได้สำเร็จและช่วยนางตะเภาทองกลับมาได้ เศรษฐีจึงปูนบำเหน็จรางวัลและยกลูกสาวทั้งสองให้ไกรทอง ต่อมาไกรทองหวนคิดถึงนางวิมาลาเพราะหลงไหลความงามของนาง จึงได้นางเป็นภรรยาอีกคน จากนั้นก็พาขึ้นอาศัยอยู่ด้วยกันบนบกสร้างความไม่พอใจให้นางตะเภาแก้วตะเภาทองทะเลาะตบตีกันจนนางวิมลาโมโหกลายร่างเป็นจระเข้กลับลงไปยังถ้ำใต้น้ำดังเดิม ไกรทองรู้สึกเศร้าและสับสนกับการกระทำของนางวิมาลา หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดไกรทองต้องใช้ชีวิตในโลกของตนเองและอยู่ในเมืองพิจิตรต่อไป และในท้ายที่สุดเมืองพิจิตรก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง